มีบ่อยครั้งที่ใด ที่เราได้รับบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากมายหลายครั้งด้วยกัน จนกระทั่งบางครั้ง มันทำให้ชีวิตเราเหมือนกับว่า เรานั้นถูกทอดทิ้ง อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียว เรายังหาทางออกแก้ปัญหาของชีวิตแทบจะไม่พบ ลาตักนะตูมินเราะห์มะติลลาห์ มุสลิมจะต้องไม่หมดหวังไม่สิ้นหวังในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครก็ตามที่สิ้นหวังท้อแท้หมดหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาคนนั้นไม่ใช่คนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง แล้วใครที่อีหม่านศรัทธาอย่างแท้จริงอย่างจริงๆจังๆในที่สุด ผลตอบแทนของเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน นี่คือสิ่งเท่านั้นน่ะ ท่านหญิงฮาญัรเรื่องราวของท่าน ในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งให้มีคำบัญชาให้ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม เดินทางจากเมืองคอลีล ที่อยู่ที่ปาเลสไตน์ในปัจจุบันนี้ ให้เอาท่านหญิงฮาญัร กับอิสมาเอลลูกน้อยซึ่งได้คลอดออกมาเพียงเพียงไม่นาน ยังเป็นเด็กที่เรียกว่ายังอยู่ในทารกก็เรียกได้ ให้เอามาทิ้งไว้ในสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ไกลให้เดินทางโดยอูฐมา เป็นระยะเวลา ไกลเหลือเกิน หลายอาทิตย์ด้วยกันก็จะเดินมามาถึง และสถานที่ที่เอามาในขณะนั้น ก็คือเป็นสถานที่ที่เป็น หุบเขาสองหุบเขาด้วยกัน ไม่มีบ้านเรือนอยู่เลยไม่มีอะไรเลยอยู่เลยในขณะนั้น ไม่มีแม้กระทั่งว่านกสักตัวหนึ่งที่จะบินผ่านในขณะนั้น ไม่มีแม้แต่กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในขณะนั้น ไม่มีบ้านคนอาศัยเลยสักหลังหนึ่ง นั่นก็คือบริเวณที่เป็นมัสยิดฮารอมในปัจจุบันนี้เอง เมื่อ สองพัน สามพัน ปีก่อนขณะที่เอาท่านหญิงฮาญัรกับนบีอิสมาเอลลูกน้อยทารกน้อยไปปล่อยไว้ที่นั่น คือ ทะเลทรายที่แห้งแล้งกันดารที่สุด ไม่มีบ้านเรือนอยู่สักหลังเดียว แล้วไม่มีน้ำสักหยดหนึ่ง แล้วก็อัลลอฮ์สั่งให้นบีอิบรอฮีมเอาไปไว้ที่นั่น แล้วท่านนบีอิบรอฮีมก็จะหันหลังกลับไปเมืองคอลีนกลับไป แน่นอนเหลือเกินท่านหญิงฮาญัร และมีลูกน้อยซึ่งพ่องคลอดออกมาได้ไม่นาน ไม่รู้จะทำอย่างไร ถามว่าทำไมต้องเอาฉันมาปล่อย ทำไมต้องมาทำแบบนี้ทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนี้แล้ววันนี้ฉันแล้วอาหารหมดแล้วฉันอยู่จากใครไม่มีใครอยู่ตั้งแต่เดินทางมาเป็นร้อยกิโลไม่เห็นมีใครอยู่บริเวณนี้เลยไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือเลย ท่านนบีอิบรอฮีมไม่สามารถตอบอะไรได้สักคำหนึ่ง ตอบได้เพียงคำเดียว เมื่อฮาญัรถามว่า ท่านนบีอิบรอฮีม ที่ท่านเอาฉันมาปล่อยไว้ที่เนี่ยกับลูกน้อย วัยทารกของเราเนี่ย เป็นคำบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหม ท่านนบีบอกใช่ เป็นคำบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทำให้พี่ต้องทำเช่นนั้น ท่านี้อายะห์พูดในทันทีพูดในทันทีแล้ว ถ้าเป็นคำบัญชาของอัลลอฮ์ถ้าอย่างนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่ทิ้งเราอย่างแน่นอน มาชาอัลลอฮ์ ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรัก นี่คือคำกล่าวของหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพียงคือหญิงตัวเล็กๆที่อ่อนแอคนหนึ่ง และแถมยังมีลูกน้อยในวัยทารกในวัยแบบเบาะอีกคนหนึ่ง ที่เป็นความหวังสุดหัวใจของนาง ซึ่งในขณะนั้นเอง ตอนที่ท่านหญิงฮายัตกล่าวว่า ถ้าเป็นคำบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนอัลลอฮฺจะต้องไม่ทอดทิ้งเรา อัลลอฮฺจะต้องช่วยเหลือเรา ในขณะนั้นเอง มันไม่มีบ้านสักหลังหนึ่ง ไม่มีคนสักคนหนึ่งที่ผ่านมาขณะนั้น ไม่มีน้ำกระทั่งหยดหนึ่งซึ่งไม่มีอะไรขณะนั้นเลย เป็นสิ่งที่ท่านหญิงฮายัตกล่าวออกมาจากความอีหม่านศรัทธาจากหัวใจลึกๆของท่าน ที่ยืนยันออกมาว่า ถ้าทุกอย่างเป็นคำบัญชาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องช่วยเหลือฉันอย่างแน่นอน ถ้าชีวิตของเรากำลังประสบกับปัญหาอย่างนั้น ถูกทดสอบที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่ว่าจะสาหัสขนาดไหนไม่มีทางออกไม่มีที่ปรึกษาไม่มีใครช่วย ให้เชื่อมั่นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า อัลลอฮ์จะไม่ทอดทิ้งเรา อัลลอฮ์จะช่วยเหลือบ่าวของพระองค์เสมอ แต่ต้องให้เชื่อมั่นไม่ใช่แค่ปาก ไม่ใช่แค่คมลมปากแต่เชื่อมั่นด้วยกับหัวใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า อัลลอฮ์จะไม่ทอดทิ้งเรา เหมือนอย่างที่ท่านหญิงฮายัตในขณะนั้นถูกนำตัวไปปล่อยไว้ที่กลางท้องทุ่งทะเลทราย ที่เกี่ยวกับเรื่องของมูนาฟิกีนคนหน้าวายหลังหลอก คนที่ปากกับใจไม่ตรงกัน นั่นคือในวันหนึ่ง พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ได้นั่งสนทนากับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของพระองค์ในมัสยิด มีเด็กคนหนึ่ง ชื่ออุเมร บินซะอัด อายุของเขายังน้อยนะแต่เด็กคนนี้เป็นคนที่มีอีหม่านศรัทธาอย่างเข้มแข็งเหลือเกินเด็กคนนี้ กลับไปพบกับคุณอาของเขาที่บ้าน อาของเขาชื่อยูลาสบินสุวัต อุเมร ได้กล่าวกับอาของเขาว่า ยาอัมมี คุณอา วันนี้ผมไปนั่งฟังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวน่าสะพรึงกลัวเหลือเกิน แล้วมันปลุกให้มันกระตุ้นให้อีหม่านศรัทธาในตัวของผมนั้นมัน เข้มแข็งขึ้นมาอีกเยอะแยะทีเดียว จนกระทั่งผมนึกว่าผมนั้นน่ะวันนี้ผมกำลังน่าอยู่ ในวันที่เหตุการณ์วันกิยามะห์กำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆยูลาสอาของเขา ไม่ได้ยินหลานชายกล่าวเช่นนั้น จึงกล่าวสวนขึ้นมาด้วยคำตวาดทันทีว่า หากสิ่งที่มุฮัมมัดมันได้พูดเป็นความจริง พวกเราก็คงโง่ยิ่งกว่าลาโง่เสียด้วยซ้ำไปอีก อุเมรได้ยินอย่างนั้น ตกใจ สิ่งที่อาของเขาพูดเช่นนั้น เขารู้สึกเสียใจ ทำไมอาถึงพูดอย่างนั้น ผมรู้สึกรังเกียจและเกลียดคุณอามากเหลือเกิน ผมจะคิดว่าผมผิดหวังในตัวคุณอาอย่างที่สุดที่ผมเคารพคุณอามาโดยตลอด ให้คุณอาเป็นแบบอย่างของการทำความดี แต่วันนี้ผมรู้แล้วคุณอาไม่ได้มีความศรัทธาจริงๆจังๆในหัวใจของอาเลย ยูลาสเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงกล่าวตวาดหลานชายว่า ไอเด็กเมื่อวันซืน ไม่มีใครก็จะเชื่อคำพูดของแกหรอก อยากจะฟ้องอะไรไปฟ้องเลยเชิญเลย เมื่อซะรอซอได้ฟังเช่นนั้น เพื่อจึงต้องต้องรีบปรึกษาหารือกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์อัครสาวกของพระองค์ที่อยู่ณที่นั้นในเรื่องดังกล่าวในทันที แต่ซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ ต่างลงความเห็นพร้อมกันว่า ยารอซูลุลลอฮ์ อุเมรอายุยังน้อยเด็กเล็กตัวเท่าเมี่ยงจะไปรู้จักอะไร ส่วนยูลาสยูลาสบินสวาดใครๆก็รู้กันดีเขาเป็นคนดีมีคุณธรรมนะเขาเป็นคนที่สูงอายุเป็นคนมีความรู้ด้วย เขายังไม่ใช่คนอย่างที่หลานของเขากล่าวอ้างเป็นแน่ เมื่ออุเมรได้ยินซอฮาบะห์ได้พูดอย่างนั้น น้ำตาของอุเมร ก็ไหลออกมาเต็มสองเบ้าตาด้วยความเสียใจจึงยกมือขึ้นสู่ฟากฟ้าและกล่าววิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ยาร็อบ โอ้แต่องค์พระผู้อภิบาล หากสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริง ขอพระองค์ทรงโปรดดลบันดาลให้ทุกคนเชื่อในคำพูดของผมได้เถอะ แต่หากคำพูดของผมเป็นเรื่องเท็จ ขออย่าให้มีใครอีกสักคนเดียวเลยเชื่อในคำพูดของผมต่อไปอีกเลย ทันใดนั้นเอง เมื่ออุเมรได้วิงวอนยกมือขอต่อฟากฟ้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นนั้น ดังนั้นญิบรออีลก็ได้ลงมาจากฟากฟ้าในทันทีพร้อมกับได้นำวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามายังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นอายะห์กุรอานซึ่งปรากฏในซูเราะห์อัตเตาบะห์ อายะห์ที่เจ็ดสิบสี่ความว่า ยะฮลิฟูนบิลลาฮิมากาลู วะลกาลูกะลิมะตัลกุฟริวะกะฟะรูบะดะอิสลามิฮิม พวกเขาได้สาบานต่ออัลลอฮ์ ว่าพวกเขาไม่ได้พูด แต่แท้ที่จริงเขาพูด เขาพูดคำแห่งการปฏิเสธศรัทธาอย่างชัดเจน ซึ่งเขาไม่ได้ปฏิเสธมันไปแล้วหลังจากที่เขาได้เคยมีศรัทธาในการเป็นมุสลิมของเขา เมื่อโองการแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอายะนี้ถูกประทานลงมา พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงมีคำสั่งให้ซอฮาบะห์ทั้งหลายไปนำตัวของยูลาสมาพบ พร้อมกับกล่าวให้เขายอมรับและยืนยันในสิ่งที่เขาได้พูดออกมาด้วย ว่านั่นมันเป็นการแสดงที่ชัดเจนว่าเขาไม่ใช่มุสลิมเขาเป็นมูนาฟิกีนคนหน้าไหว้หลังหลอก แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับอุเมรหลานชายของเขาว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยนะเจ้าเด็กน้อย คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีโองการยืนยันถึงการเป็นคนที่ยืนหยัดในสัจธรรมของเจ้าตั้งจากเจ็ดชั้นฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดินเลยทีเดียว เราทุกคน เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺทรงดลบันดาลสร้างให้เราเกิดขึ้นมา หน้าที่ของเราจริงๆไม่ใช่เพื่อให้มีชีวิตอยู่ แสวงหาความสุขในโลกดุนยานี้เท่านั้น แต่ชีวิตของเราหน้าที่ของเราทุกคน นั่นคืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตของเรา นั่นคือโลกหน้าอาคิเราะห์ นั่นคือสวงสวรรค์ญันนะตุนอะอีม แต่หน้าที่ของเราทำทุกอย่างด้วยความอิคลาสบริสุทธิ์ใจ และมุ่งหวังความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้อัครสาวกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นคอลิฟะห์นั้นหมายถึงท่านอุมัร ท่านก็มาเดินตรวจลาดตระเวนตั้งในระหว่างยามดึกสงัด ท่านเดินออกมาจนเหน็ดเหนื่อยใกล้จะรุ่งสางแล้วท่านก็ไปนั่งพักพิง อยู่ที่กำแพงบ้านหรือว่ากำแพงเต็นท์ของบ้านหญิงจนๆคนหนึ่ง ท่านก็ได้ยินแม่ลูกในบ้านคุยกันอยู่ แม่สั่งลูกสาว ที่จริงๆแล้วลูกสาวคนเนี้ยก็คือไม่มีพ่อเป็นลูกยาเต็ม ก็คุณแม่ก็สั่งลูกบอกว่า เดี๋ยวเตรียมนมที่เราได้มาที่เรารีดมาแล้วเนี่ยเอาเตรียมใส่ขวด เตรียมใส่ภาชนะเอาไปออกขายในวันพรุ่งนี้ แต่ลูก อย่าลืมนะไปเอาน้ำมาใส่ให้มันเยอะๆจะได้ขายได้หลายๆขวด ลูกสาวก็เตือนก็เตือนคุณแม่ว่า อย่าอุ้มมี คุณแม่อย่าทำอย่างนั้นนะ แท้จริงท่านคอลิฟะห์อุมัร ห้ามเราเอาไว้ท่านอามีรุลมุอ์มินีนห้ามการทำอย่างนั้นเป็นการหลอกลวงประชาชนแม่ก็บอกกับลูกบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกใส่เข้าไปเถอะ มีใครเห็นเรามั่งล่ะ อุมัรมันเห็นเราหรือ อามีรุลมุอ์มินีนคอลิฟะห์เห็นเราหรือเปล่าก็ไม่เห็นลูกสาวก็ถามบอกว่า โอ้คุณแม่ ถึงท่านคอลิฟะห์ไม่เห็น แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นนะเห็นการกระทำของเรา ไอ้อัลลอฮ์ และอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนล่ะ การที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ไม่เห็นเหรอคุณแม่อัลลอฮ์เห็นนะ เราจะทำตามเราจะทำความดีก็ต่อหน้าคนที่เขาเป็นใหญ่เป็นโต เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เห็นเราถ้าท่านคอลิฟะห์ไม่เห็นเราเราก็ทำชั่วได้เดี๋ยวคุณแม่ ถึงเขาไม่เห็นเราเขามาลงโทษเราไม่ได้ ไอ้นัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหนแล้วคุณแม่อัลลอฮ์เห็นเรานะคุณแม่ ท่านคอลิฟะห์อยู่ตรงนั้น นั่งพิงแล้วก็แอบแล้วก็ได้ยินในบ้านพูดกันอยู่ตรงนั้น ท่านก็เดินกลับไปที่จวนของท่าน และพูดบ่นความตลอดเวลาว่าไอ้นัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน อัลลอฮ์อยู่ที่ไหนเหรอ ประทับใจกับคำพูดของลูกสาวตัวเล็กๆแม้เขาจะเป็นลูกจนๆคนขายนมคนหนึ่งจนๆในในตลาด แต่สิ่งที่เธออากีดะห์ของเธอนั้นมั่นคงแข็งแข็งเหลือเกิน พอท่านกลับไปถึงจวนเสร็จเรียบร้อยพอรุ่งเช้าท่านก็สั่งให้คนสนิทของท่านไปเชิญแม่ลูกคู่นี้ให้มาพบกับท่านที่จวน ของคอลิฟะห์เถอะ แล้วคอลิฟะห์ก็บอกกับคนที่เป็นแม่ว่า ลูกสาวคนไหนเหรอที่ว่าช่วยเธอในการขายนม คนนี้ใช่ไหม แม่บอกว่าใช่ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอได้ไหม ฉันขอเอามาเป็นลูกสะใภ้ฉันได้ไหม ฉันขอให้แต่งกับลูกชายฉันได้ไหมฉันมีลูกชายอยู่อยากจะให้แต่งกับลูกชายฉัน แม่ก็บอกว่าแต่ฉันเป็นคนจนที่ต่ำต้อย อาชีพของฉันคนจนๆผู้หญิงขายนมแม่ลูกเท่านั้นเอง ฉันไม่สนใจเธอจะต่ำต้อยหรือไม่ต่ำต้อยแต่ฉันต้องการให้ลูกของฉันได้แต่งงานมีสตรีของเขาเป็นแม่ที่ดีต่อไปของลูกหลานในอนาคตเป็นคนที่มีตาตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างจริงๆจังๆในที่สุดท่านก็ให้ ลูกสาวของผู้หญิงขายนมจนๆคนนี้แหละมาแต่งกับลูกชายของท่านคอลิฟะห์ อุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุวะมัยยะตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครญะ บุคคลใดใครก็ตาม ที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงๆจังๆแล้ว อัลลอฮ์จะทรงประทานทางออกทางรอดพ้นให้กับชีวิตของเขาเสมอ วะยะรซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบะ และอัลลอฮ์จะประทานริสกีให้กับเขาอย่างมากมาย โดยที่เขาไม่อาจที่จะคิดคำนวณได้เลยทีเดียว ลาตะฮซัน อินนัลลอฮะมะอานา อย่าได้กลัวไปเลย อย่าได้เศร้าใจ อย่าได้เสียใจ อัลลอฮ์ อยู่กับเรา เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกสหายคนสนิทของท่าน จำเป็นต้องอพยพจากมหานครมักกะฮ์มุ่งหน้าสู่มหานครมะดีนะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์กับท่านอบูบักรได้ไปหลบอยู่ที่ถ้ำถ้ำหนึ่ง คือถ้ำซูรอยู่ที่ชานเมืองมหานครมักกะฮ์เพื่อจะคอยฟังข่าว การจับคุม ตัวของบรรดามุชริกีนมักกะห์ ซึ่งขณะนั้นเองพวกเขาได้ประกาศชัดเจนว่า ใครก็ตามที่สามารถจับมุฮัมมัดได้ ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย เราให้รางวัลอูฐหนึ่งร้อยตัว ครั้งแรกขณะที่อพยพมาต้องเริ่มออกเดินทางจากบ้านอัลลอฮ์ก็ให้ท่านปลอดภัย ทั้งทั้งที่ในขณะนั้นเอง บรรดา หัวหน้ากลุ่มทั้งหลายของบรรดามักชาวมักกะกุฟฟาร์ทั้งหลายก็ส่งหัวหน้ากลุ่มมามีอาวุธพร้อมล้อมบ้านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ วะมะกรูวะมะกรัลลอฮ์ วัลลอฮุค็อยรุมมากิริน บรรดาศัตรูของอัลลอฮ์ต่างก็วางแผน แต่อัลลอฮ์ก็วางแผนวางแผนที่จะช่วยบ่าวผู้จงรักภักดีของพระองค์ แน่นอนเหลือเกิน แผนการของอัลลอฮ์ย่อมแยบยลย่อมเหนือชั้นกว่าพวกนั้นมาก ขณะที่พวกมันล้อมบ้านท่านนบีเอาไว้หมดทุกเผ่าเพื่อจะพร้อมใจกันเข้าไปสังหารฆ่ามุฮัมมัดในขณะที่นอนอยู่บนที่นอน ขณะนั้นเองเมื่อถึงเวลาที่ต้องอพยพในระยามค่ำคืน ขณะที่นบีจะออกจากบ้านท่านนบีก็กลับจับทรายขึ้นมากองหนึ่งกำหนึ่งแล้วก็อ่านว่าวะญะอัลนามินบัยนิอัยดีฮิมซัดดะวะมินค็ลฟิฮิมซัดดันฟะชัยนาฮุมฟะฮุมลายุบซิรุนแล้วพระองค์ก็ปาไปข้างหน้า ในขณะนั้นเองทรายที่อยู่ในกำมือนั้นก็กลายเป็นเมฆหมอกบังไม่ให้ศัตรูทั้งหมดที่ล้อมบ้านท่านรอซูลเห็นตัวท่านรอซูลเลยจนท่านจะสามารถออกจากบ้านได้ความปลอดภัย จนกระทั่งท่านนบีนั้นอพยพแล้วก็ออกมาถึงถ้ำอยู่บนภูเขาเราเรียกว่าถ้ำซูร บรรดามุชริกีนมักกะฮ์ต่างก็ หัวหน้าหัวหน้าก็ออกมาจะตามจับให้ได้ แต่พอพวกนี้เริ่มที่จะ มาถึงตีนเขาของถ้ำซูร อัลลอฮ์ก็มีคำสั่ง มีคำสั่งให้นกพิราบ มาวางไข่อยู่ที่ปากถ้ำซูร ขณะเดียวกันทันใดนั่นเองก็ให้แมงมุมมาชักใยปิดปากถ้ำซูรนี้เอาไว้ เพื่อให้มันคิดว่าไม่มีใครอยู่ในถ้ำซูร แต่บรรดามุชลิมมักกะฮ์ก็ตามไป ขณะนั้นเองเวลาไปถึงปากถ้ำ แน่นอนเหลือเกิน ท่านนบีกับอบูบากัรก็มองเห็นขาของพวกเขาแล้วอยู่ข้างหน้านี้เอง ถ้าหากพวกเขา เพียงแค่ก้มหน้าลงมา พวกเขาก็จะมองเห็นท่านนบีอย่างแน่นอน ขณะนั้นเอง ท่านอบูบักรก็กลัวจนตัวสั่น ไม่ได้กลัวว่าเขาจะเป็นอะไรแต่กลัวว่ามันจะจับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นหมายความว่าถ้าจับท่านรอซูลุลลอฮ์อิสลามก็หมดกัน แต่แน่นอนอัลลอฮ์อินนัลท่านท่านรอซูลุลลอฮ์จึงเตือนท่านอบูบักรว่า ลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอานา ลาตะคอฟวะลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอานาอย่ากลัว อย่าหวาดวิตกไปเลยอย่าเสียใจ อัลลอฮ์ไม่ทอดทิ้งนะอัลลอฮ์อยู่กับเรา แต่ระหว่างที่พวกมันตัดสินใจ จะเข้าไปในถ้ำ แต่บรรดาผู้คนก็บอกบอกว่าไม่น่ามีหรอก ถ้ามี ถ้ามีเข้าไปคนเข้าไปในถ้ำถ้ำนิดเดียวถ้าถ้าเพียงแต่ว่าก้มหน้าลงไปก็จะเห็นท่านนบีนั่งอยู่ อยู่กับอบูบากัร แต่คนส่วนใหญ่ก็บอกถ้ามีถ้ามีคนเข้าไปในถ้ำเล็กๆเนี่ย จะมีนกมาวางไข่เหรอ เพราะธรรมชาติของนกจะไม่วางไข่ต่อให้มีสัตว์มีมีชีวิตอยู่ใกล้ๆมันก็จะไม่วางไข่ตรงนั้นแล้วถ้าคนเข้าไปในถ้ำแสดงว่าใยแมงมุมต้องขาดแล้วสิ นี่คือแผนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่กล่าวคำนี้เองท่านนบีได้กล่าว เตือนใจให้กำลังใจท่านแล้วก็กล่าวเตือนท่านอูบักรอัสซิดดีก ไม่ต้องกลัวนะ อย่ากลัว อย่าเสียใจ อัลลอฮ์ไม่ทอดทิ้งเราอัลลอฮ์จะอยู่กับเรา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยตรัสเอาไว้ความว่า การงานของผู้ศรัทธานั้น ช่างน่าประหลาดล้ำเหลือเกิน การงานของเขาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามล้วนเป็นคุณงามความดีทั้งสิ้น ลักษณะอย่างนี้ มันจะไม่เกิดขึ้นกับใครหรอกนอกจากเกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาคนที่เป็นมุมินเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น เมื่อสิ่งดีงามมาประสบกับเขาสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาต้องการอยากจะได้ เขาก็ชุกูรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจึงเป็นความดีสำหรับเขา ในเวลาเดียวกัน หากสิ่งเลวร้ายมาประสบกับเขา สิ่งนั้นเขาไม่ต้องการมันเลยเขาไม่อยากได้ไม่จะเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญเสียคนที่เรารักหรือการที่เราได้อะไรมาแล้วเราไม่อยากได้มันเลยอัลลอฮ์ทดสอบมากมายเหลือเกิน เขาก็ใช้ความอดทนซอบัร ยอมรับในสิ่งตรงนั้น สิ่งเหล่านั้นที่เขาประสบกับเขามันจึงกลายเป็นความดีของเขาอีกเช่นกัน คนหนึ่งออกมาทำงานหวังแค่ว่าจะได้เงินเดือน ก็ได้เขาก็ได้ดุนยาไปได้ตามที่เขาต้องการ แต่คนหนึ่งถ้าเขาเข้าใจ สิ่งที่เขาใจคือเขาอยากได้เงินเดือน เขามีเงินเดือนแล้วเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปเลี้ยงตัวเขาเองเลี้ยงครอบครัว เพื่อจะได้ไม่ต้องไปแมบือของใครให้ไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่เอาไปช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่พอจะทำได้ ถ้าเขาเนียดอย่างนี้เขาก้าวเท้าออกจากบ้านจนท่านกลับเท่ากับเขาญิฮาดฟีซะบีลิลละห์ เขากำลังต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การงานของเขาที่เขาออกจากบ้านไปทุกนาทีทุกชั่วโมงกลายเป็นว่าได้ผลบุญตลอดจนท่านกลับเลย เรามักจะดูคน เพื่อนๆเราคนที่ใกล้ชิดเราคนที่อยู่ในสังคมเดียวกับเราโอ้คนนี้ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่อยู่สบาย มีลูกหลานเยอะ ลูกหลานก็เรียนดีลูกหลานก็ทำงานกันดีๆมีเงินเดือนเยอะอะไรโอ้คนนี้อัลลอฮ์รัก เรามักจะคิดอย่างนั้น แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งทั้งที่เห็นเขาก็ละหมาดถ้าเวลาเป็นคนดีนะ แต่โอ้โหชีวิตของเขา มีแต่ความยากลำบาก เดี๋ยวคนนั้นก็เจ็บไข้ได้ป่วยคนนี้ก็ไม่สบายคนนี้ก็ตกงานเป็นนู่นเป็นนี่โอ้ ทำไงได้ คนนี้คงต้องเราจะคิดว่าคนต้องมีต้องมีอะไรสักอย่างนึงละ อัลลอฮ์ถึงต้องให้ดูโดนโดนบาลอขนาดนั้นโดนทุกภัยบาลาขนาดนั้น อย่าไปคิดอย่างนั้นครับผม มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ตลอดหรอก ถ้าเราจะไปเอาเปลือกนอกหรือเอาสิ่งที่เราเห็นว่าในโลกดุนยาเนี่ยนั่นว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์รักหรือไม่รักเขา ถ้าเราคิดว่าคนไหนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง คนคนร่ำรวยคนนั้นอัลลอฮ์รัก แล้วคนไหนที่เป็นคนยากจนต้องไปขอขอซอดาเกาะห์เขาหรือคนที่เป็นคนที่ลำบากนะแล้วก็ถูกทุกภัยบาลาตลอดเลยบ้านไหม้บ้านบ้านไฟไหม้ถูกน้ำท่วมนู่นเยอะแยะเต็มไปหมดโอ้คนนี้อัลลอฮ์ไม่รัก อย่าไปคิดอย่างนั้นไม่ใช่ ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็ ให้ดูสิอย่างนี้กอรูนฮามานฟิรอูนโอ้โห มี ผู้คนอยู่ในกองทัพข้าราชบริพารเป็นแสนคน กอรูนฮามานเป็นยังไงความร่ำรวยของเขารองเท้าแตะเป็นทองคำเป็นเพชรนิลจินดา ถ้าเรามองที่เปลือกนอกโอ้อย่างคนอย่างนี้อัลลอฮ์รักเหรอ ไม่ใช่ อย่าเอาเรื่องความสุขในดุนยามาเปรียบเทียบว่ามันเป็นความรักของอัลลอฮ์หรือไม่ใช่ความรักของอัลลอฮ์ แล้วถ้าพูดกันไปจริงๆเหล่าบรรดานบีนบีแทบทั้งหมด ได้รับความลำบากแทบทุกคน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ลากยากลำบาก ท่านเกิดมาก็ ไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อของท่านเป็นกำพร้าอายุหกขวบมารดาเสียชีวิตอีกถ้าเราเอาเรื่องอย่างนี้เอาเรื่องดุนยามาเทียบก็อย่างนี้แสดงอัลลอฮ์ไม่รักสิ เพราะฉะนั้นอย่าเอาความสุขความทุกข์ในดุนยาเอามาเทียบเคียงว่าอัลลอฮ์รักคนนั้นหรืออัลลอฮ์ไม่รักคนนั้นไม่ใช่ มันอยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่อีมานศรัทธาของเราที่เรามีอยู่ จะมีเฉพาะกับคนมุสลิมมุมินที่ศรัทธาจริงๆจังๆเท่านั้นนะ เมื่อสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เขาถูกใจถูกปรารถนาเขาก็ชุกุรขอบคุณ หากว่าสิ่งใดมาประสบกับชีวิตของเขาเขาไม่อยากได้เขาก็ซอบัร ขอความช่วยเหลืออัลลอฮ์ ทุกอย่างเป็นความดีทั้งหมดสำหรับคนมุสลิมมุมินเท่านั้นแหละ บททดสอบที่แสนจะบีบหัวใจให้ปวดร้าว ที่ทดสอบความวางใจ การมอบหมายไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ของท่านนบียะอ์กูบอะลัยฮิสสลาม ในฐานะเป็นบุปการีผู้เป็นพ่อของลูก สิบสองคน ที่ท่านทั้งรักห่วงใยลูกๆของท่านเพียงเพราะข่าวที่นบียะกูบผู้เป็นพ่อทำนายฝันให้กับยูซุฟให้กับลูกชายคือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนท่านเอาไว้ ว่าต่อไป ยูซุฟลูกจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน จะได้ปกครองอียิปต์อายคุปทั้งหมด แล้วรู้ไปถึง บรรดาพี่ๆทั้งหมด ด้วยความอิจฉาเขาเขาจึงพยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะแยกนบียูซุฟออกไปจากการดูแลออกจากอ้อมอกของคนที่เป็นพ่อไม่ให้พบกันอีกเลย พวกเขาได้วางแผนเอานบียูซุฟไปเที่ยวเล่นในป่าที่แสนไกลจากบ้าน แล้วก็เอานบียูซุฟไปโยนไว้ในบ่อร้าง แล้วบรรดาพี่ๆก็จับเอานบียูซุฟขายเป็นทาสด้วยราคาถูกๆเพื่อหวังให้นบียูซุฟออกมาจากชีวิต แล้วจะได้ไม่เป็นไปตามคำทำนายฝัน มันคงไม่มีบททดสอบอะไรครับที่มันจะแสนสาหัส มากไปกว่าคนที่เป็นบุพการีเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วรู้ว่าลูกนั้นหายไปจากอ้อมอกท่านก็รู้ได้ว่าหายไปจากฝีมือของลูกๆที่เหลืออีกสิบเอ็ดคน ซึ่งในเวลาต่อมา ท่านได้ยังรับข่าวอีกอีกหลายสิบปีต่อมาว่าลูกชายอีกคนหนึ่งคือเบนจามิน ลูกคนเล็กสุดก็หายไปอีกคนหนึ่งไม่อาจจะกลับมาได้ ท่านกล่าวประโยคสำคัญออกมาที่ปรากฏในอัลกุรอานในซูเราะห์รูยูซุฟเรื่องราวของท่านนบียูซุฟเป็นคำพูดที่สำคัญนะเกินว่า อินนามา อัชกูบัซีวะฮุซนีอิลัลลอฮ์ฉันขอร้องเรียน ถึงความโศกเศร้าที่ฉันกำลังได้รับของฉัน และความทุกข์ใจของฉัน ต่ออัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น พระองค์องค์เดียวเท่านั้น ที่ฉันมอบหมาย พระองค์องค์เดียวที่นั้นเชื่อวางใจ พระองค์องค์เดียวเท่านั้นที่ฉันขอความช่วยเหลือได้โปรดปกป้องคุ้มครองลูกฉันด้วยเถอะ ต่อให้คนทั้งโลกทอดทิ้งทั้งให้ท่านทุกข์ระทมกับสิ่งเพชรทุกภัยบาลาแต่สิ่งที่ท่านอิมานยังมั่นคง ท่านยังมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่กับท่านตลอดเวลา ขอความช่วยเหลือต่อพระองค์สิเพราะพระองค์นั้นเพียงพระองค์ทรงตรัสขึ้นมาว่า อินนามาอัมรุฮูอิซาอาราดะชัยอันอัยยะกูลละฮูกุนฟะยะกูนเพียงพระองค์ทรงประกาศสิทธิ์ว่าจงเป็นขึ้นมาไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น ก็เป็นขึ้นมาตามนั้นที่สุด นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราน่าจะเอาทำตาม และตัวเราล่ะครับ ถามขอเตือนตัวผมเองและพี่น้องทุกท่านว่า ขณะที่เราถูกทดสอบไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนที่รู้สึกไม่มีทางออกเลยแทนที่เราจะต้องไประบายในโซเชียลมีเดีย พยายามบอกให้คนทั้งโลกเขารู้กันใช้วิธีการของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามสิ ร้องเรียนร้องทุกข์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะพระองค์เพียงประกาศสิทธิ์ว่ากุมฟะยะกูลทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นดังนั้นทุกประการ